อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รวยมหาศาลจากงานออนไลน์คือราศี มีคนถูกไหมครับ มีนครับ โอ้ พี่จิ้งหรีดฮะ
ราศีที่ในช่วงนี้ รวยมหาศาลจากงานออนไลน์ได้แก่ชาวราศีมีนเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย อะไรก็ชาวราศีมีนที่เป็นเรื่องร้ายๆการที่คุณจะชมศึก12ราศีเนี่ยอย่าชมขาดตอนต้องชมทุกวันอาทิตย์ และตลอดไปเพราะจะได้รู้จังหวะในการเปลี่ยนแปลง ดวงมีดีมีร้ายครับอย่างเงี้ยดีถ้าเกิดคุณรู้ว่าดีมันจะได้วางแผนทุ่มชีวิต กับการงานกับการเริ่มต้นชีวิตอย่างเงี้ยรวยมหาศาลตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2565 เนี่ยดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีมีนใครเกิดราศีมีนไม่เคยรวยพวกนี้มีโอกาสรวย อ้าววิกฤตโควิดไม่เกี่ยว วิกฤตก็มีโอกาส และประเด็นสำคัญนะครับ นับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ดาวประจำตัวของชาวราศีมีนคือประธานแห่งโชคลาภประธานแห่งสุภเคราะห์ดาวพระพฤหัสบดีเลข5โคจรเดินหน้าในเรือนการงานเรียกว่าตนุคือตัวเรา กัมมะงานตัวเราเป็นบ่อเกิดแห่งงานและดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่10 สิงหาที่ผ่านมาแล้วเดินหน้าถอยหลังทับตัวเองเดินหน้าเข้าเรือนการเงินอยู่อย่างนี้ยึกยักไม่ไปไหนปกตินะครับเขาไปแล้วไม่กลับนี่ยึกยักเดินหน้าถอยหลังแปลว่า อยู่รอให้คุณรวยรวยแล้วรวยอีกมีโอกาสแล้วมีโอกาสอีกเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีมีนตื่นรู้ลุกลุยแล้วรวยด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้รวยมหาศาลจากงานออนไลน์ได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ